ก็สวัสดีครับก็เมื่อคืนนี้เห็นมีรถมาคันหนึ่งนะครับก็ มา
มาประมาณตีไหน
ประมาณสัก4-5 ทุ่มแล้วอะครับ
ประมาณสัก5 ทุ่มโอ้ผมนั่งตัดคลิปอยู่ข้างใน
ใช่ นี่ครับก็
ฮะ
เห็นขนของขนอะไรเลย
ไม่ได้ยินเพราะว่าห้องผมห้องเก็บเสียง
นะครับก็มาลื้อข้าวลื้อของอยู่พอดีอะครับ
เอายังไงอธิบายมาหน่อยสิต้นฮัก
ก็คือว่าเมื่อคืนเนี้ยเห็นรถมาจอดอยู่ข้างหลังเนี่ยครับแล้วก็ กำลังเห็นเก็บไม่รู้ว่าใครเก็บข้าวเก็บของนะเป็นรถคันสีดำ นะครับอาจจะเป็นรถ ของป้าจันหอมก็ได้ นะครับก็ เห็นมาตอนนั้นผมก็ไปอาบน้ำพอดีเลยครับช่วงนั้น
อ๋อ
ประมาณ4 ทุ่ม 5 ทุ่ม
ใช่ครับ
ประมาณสัก5 ทุ่มแล้วกันนะ
ครับประมาณสัก5 ทุ่มอะครับ เนี่ยก็เห็นรถ
ก็มีคนมารื้อบ้านตรงนี้ไป
ใช่ครับ
ช่วงกลางคืน
กลางคืนครับกลางคืน
เอ้าแล้วเขาไปไหนเขาไม่ได้อยู่บ่เอ้าเขาไปแล้วเหรอ
น่าจะไปแล้วมั้งครับ
อาจจะเป็นเจ้าของบ้านเขาเนาะ
ใช่ครับอาจจะเป็นเจ้าของบ้านเพราะว่าเป็น
เขามารื้อ
น่าจะมาอีกอยู่หรอกเพราะว่าของเขายังไม่ได้เก็บน่าจะรื้อแล้วก็ไปก่อนแล้วค่อยมาทีหลังหรือเปล่า
ก็คืออาจจะเป็นเพราะว่า เอาไปก่อนสักรอบหนึ่งนะครับแล้วก็
ใช่
ส่วนที่เหลือเดี๋ยวค่อยมาเอาไปทีหลัง นะครับ ก็เมื่อคืนอาบน้ำพอดีเลยเออ นี่นะครับ
ก็คือ ตรงนี้ นะมันเป็นของ
ป้าจันหอม ใช่ไหมฮะ
มันก็มีกลิ่นอยู่นิดหน่อยเขาอาจจะมารื้อดูว่ามันมีอะไรอยู่ข้างในใช่ไหม
ใช่ครับ
ตายหรือเปล่าอะไรประมาณนี้
เพราะว่าที่เราดูกันรอบๆนอกเราเห็นหนูใช่ไหม เราเห็นหนูตัวหนึ่งนะฮะ แล้วก็ไข่อีก2-3
นี่ครับ
ใบเนาะ นะแต่ว่ากลิ่นมันยังอยู่นะฮะกลิ่นมันยังอยู่นะฮะ นี่เขาก็มารื้อแต่ว่าไม่แน่ใจนะว่าเป็นใคร
ไม่แน่ใจครับไม่แน่ใจ
เมื่อคืน
ก็คือ
พี่เสือเห็นไหม
ก็หรือจะเป็นทีมงานพอนนี่หรือเปล่า
คนเห็นอยู่ตรงนี้
อ้าว
<laughs>
เห็นเหรอ อ้าวแหมเห็นก็ไม่บอกสรุปใครมารื้อ
บอกด้วยดิบอกด้วยเห็นอะไรบอกด้วยครับ
ก็นะฮะ
ใครอ่ะ
เดี๋ยวเอากล้องหน้าก่อน
เฮ้ยโทรศัพท์เขากลับกล้องได้ด้วยโอ้โห
เมื่อคืนตอน
ประมาณ
ประมาณ 3 ทุ่มครึ่ง
ครับ ครับผม
3 ทุ่มครึ่งนะฮะ เปิ้ลก็ขับรถผ่านมาหน้าบ้าน
ใครอ่ะ
พี่จันหอม
เอาบอก
เพื่อนขับรถมาเสร็จแล้วเพื่อนก็จำทางเลี้ยวไม่ได้มันมืดเนาะเพื่อนจะเลี้ยวเข้าไอ้ตรงไอ้ข้างบ้านมานานะ
อ่า
อ๋อ
เพื่อนก็เลี้ยวไปนิดนึงบอกเอ้ามันไม่ใช่เพื่อนรู้สึกว่ามันไม่ใช่ทางเข้า ก็ถอยหลังกลับไปนะแล้วเข้ามาทางเดิมที่เคยเข้านั่นแหละฮะ
อ๋อ
เสือก็มองเห็นนะเผลอก็เพื่อนก็เอากระจกลงนะฮะ
อืม
ก็เหมือนกับพยักหน้าให้เราเห็นให้แหละว่าเพื่อนมานะฮะแต่ว่าไม่ได้พูดคุยไม่ได้ทักทายกันเสือก็อ้าวพี่หอมมานะฮะก็แค่นั้น
อืม อืม อืม
คิดว่าเพื่อนจะมาอยู่เลยเพราะว่าเมื่อตอนเย็น เพื่อนไลฟ์สด อยู่ที่บ้านหรืออยู่ที่ไหนสักที่หนึ่งแล้วเพื่อนบอกว่า
อืม อืม
เดี๋ยวเพื่อนจะมา
อื
นะแล้วก็จะมาอยู่ที่นี่แล้วก็จะมากักตัว14
ม
วัน
อืม
แล้วก็พอตื่นเช้ามาก็ไม่ได้สังเกตจนที่นายโพธิวิ่งมาถ่ายพี่ก็อ้าวเกิดอะไรขึ้น
บ้านหาย
หายไปแล้ว
แสดงว่าอาจจะเป็นเจ้าตัวเขาแล้วแหละเนาะ
นะครับ
ใช่ครับผมก็คือเจ้าตัวมารื้อเองเมื่อคืนนี้
มาเก็บก่อน แล้วก็จะมาอยู่เป็นที่เป็นทางที่อื่นก็น่าจะเป็นไปได้
อืม
อาจจะเป็นไปได้นะฮะ แล้วต้นฮักเห็นตอนไหนว่าไม่มีเต็นท์ตรงนี้แล้ว
ก็คือประมาณสักสี่ประมาณสักประมาณห้าช่วง5 ทุ่มเพราะช่วงนั้น
5 ทุ่มไปอาบน้ำ
ไปอาบน้ำพอดีครับ
เพราะต้นฮักจะอาบน้ำดึก
ครับผม
ครับ
ก็เลยเห็นว่ามันหายไปช่วงนั้น
ใช่แล้วก็มีรถมาจอดอยู่ข้างหลัง
อ๋อ
หลังบ้านพี่หลังบ้านลุงเต่าทอง
อ๋ออ๋อครับ
นะครับผม ก็เห็นกำลังเปิดฝากระโปรงท้ายก็กำลังเก็บของอยู่พอดีอะไรอย่างเงี้ย
เหมือนเก็บของ แต่ไม่ได้ทัก
แต่ไม่ได้ทักครับไม่ได้ทักทาย แต่ก็คงเข้าใจว่าเป็นป้าจันหอมอะไรครับ
อ๋อ อ่า เพราะต้นฮักจะทักแค่ยายสมร
ก็ไม่ใช่คือทักทุกคนแต่บางทีช่วงนั้นไปอาบน้ำโอ้เปลือยกายไปอะ
อ๋อ
เปิดไกลไว
<laughs> เปลือยกาย
เอ๊ะยังไงคุณเปิดการไปอาบน้ำ
เปลือยท่อนบนนะครับไม่ได้เปลือย
อ๋อเปิด
อ๋อ
ท่อนล่าง
ตอนบน
นึกว่าท่านล่างแบบ ไปอย่างนี้
โอ้ย ไม่งั้นน้องชายก็โอ้ยหนูอายอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่ใช่ครับเปลือยแค่ท่อนบนครับ
ที่ ที่ต้องรื้อเพราะว่ามันมีกลิ่นนะทุกคนนะฮะใครที่ เคยดูคลิปของนายประพิหรือว่าคลิปช่องอื่นที่มีการรื้อมอนก่อนแล้วมันมีกลิ่นมาจากอะไรนั่นนาย ไข่เน่าเหรอ
อ่า
วันนั้นที่เจอ
แต่
กุนเชียง
คลิปที่ผมลงไปอ่ะผมไม่ได้เปิดคอมเมนต์เนาะคือผมลงไปว่า
อ่า
มันเหม็น
มันเหม็นใช่
เหม็น
มันเราอะกินข้าวไม่ได้เลย
มันเหม็นจริงๆเอาตรงๆนะพี่เสือจะมานั่งอัพคลิปอยู่ที่หน้าบ้านเต่าทองเพราะว่าตรงนี้เป็นจุดที่สัญญาณดีเนาะ
อ่า ใช่
นะครับ
เราก็นั่งอัพคลิปไปก็ เอาตรงๆนะต้องปิดจมูกไปนะเพราะกลิ่นมันเหม็นไปมัน
ต้องปิดจมูกเลยใช่ไหมครับอืม
จริง
เหม็นกลิ่นมันแรงมากนะฮะ
คือเราก็กินข้าวแบบโอ้โหแบบกินข้าวแล้วมันต้องได้กลิ่นอาหารแบบ
กลิ่นมันโชยมาตลอดใช่ไหม
เออมันต้องได้กลิ่นของอาหารน่ะ
ได้กลิ่นบรรยากาศ
อืมอืมอืม
แต่อันนี่โอ้โห โชยมา มันโชยมาตลอดไงผมก็เลยไม่ไหวแล้ว
อืม
ก็เลย ถ่ายคลิปลงแต่ว่านายก็ไม่ได้ไปว่าอะไรเขานะ
ครับ อ่าครับผม
นายก็แค่อยากให้ใครก็ได้ที่เกี่ยวข้องเอามาดูหน่อย
อืมมองในภาพรวมกลางๆเอาง่ายๆเนาะ
นะเพราะว่า ใช่ใครก็ได้มาดูหน่อยเพราะว่าเราจะเข้าไปเองโดยพละการมันก็ไม่ได้ถูกไหมเพราะว่ามันไม่ใช่บ้านเรา
ก็ไม่เหมาะใช่ครับ ครับผม
นะก็ จนเขาก็คงจะเห็นคลิปแล้วเขาก็เลยมานี่ไงก็ถือว่าดีมากนะฮะถือว่าดีนะฮะ
อ๋อ ครับ
เพราะว่าแกตอนที่แกไปอ่ะ ก็รู้สึกว่าเหมือนแกจะไปแบบกระทันหันด้วยเนาะ
รีบเอาง่ายๆตอนนั้นแกรีบ
แกจะไปแบบกระทันหันแกอาจจะยังไม่ได้เก็บพวกไข่พวกอะไรที่มันเป็น
ครับ ครับอาหารบางอย่างที่มันที่เก็บไว้ได้ไม่นานนะฮะใช่ครับ
อาหาร ใช่ นะครับ เพราะว่าเห็นว่าตอนไปก็ไปแบบปุ๊บปั๊บเลยแบบไม่ได้ตั้งตัว
ใช่ครับแกรีบไปเหมือนกันใช่ครับผม
ตอนไปรู้สึกว่าแกจะไปไหนนะ ไปไหนแล้วมันต้องกักตัวนะ
ไปกรุงเทพที่ตามลงไปรัฐสภานะฮะ
ที่ตามลุงไปพอตามลุงไปกลับมาคือต้องกักตัวกันทุกคนแต่ว่า
ครับผม ใช่ครับ
เพื่อนไม่มีที่กักตัว
ครับ
เพื่อนก็เลยต้องขับรถออกไปกักตัวที่บ้านเพื่อน
ใช่ครับ
นะฮะ ก็เลยไม่ได้เก็บข้าวของที่มันเป็นของกินของอะไรอะนะมันก็เลยมีกลิ่นออกมา
อืม ครับ
พอมีกลิ่นออกมาเลยพวกเราก็อยู่ใกล้ๆกันก็โห
รับเต็ม
ใช่ถ้าไม่มาเก็บมันก็ยังมีอยู่เนาะนะแต่ตอนนี้มันก็ยังหลงเหลืออยู่นิดหน่อยเดี๋ยวแดดมาแดดมาทำให้ทุกอย่างแห้งดินแห้งเดี๋ยวมันก็หายเอง
ใช่ครับ
เขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะมาอีก
ฮะ
เขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะมาอีกให้หมุดโทรก่อน
อ๋อ
เขาบอกว่าไม่ได้ลา แล้วหนูถ่ายคลิปไปแล้วเดี๋ยวดูเขาพูดในคลิปเมื่อคืนนี้
อ๋อ เอาล่ะ
หนูถ่ายคลิปไปแล้ว
แล้ว แล้วเพื่อนเอาของไปเก็บไว้ที่ไหนแล้วอ่ะ
แกเอารถมาใส่ไปเมื่อคืนนี้
แล้วของที่เหลือจะมาเอาอีกไหม
มาเอาอีก เดี๋ยวแกมาเอาอีก
อ๋อแต่ว่าแกไม่ได้ไปอันนี้แกก็ยังมาอยู่
แกกักตัวอยู่นี่แหละแถวนี้แหละแถวนี้แหละแต่บอกไม่ได้ที่ไหน
อ๋อ อ๋อแถวแถวละแวกนี้
ใช่
โอเคเข้าใจตามนี้
แกไม่มีที่กักตัว
ครับ
ถ้าอยู่นี่ก็ไม่มีที่กักตัว แกก็ไปกักตัว เดี๋ยวแกก็กลับมาทำงานอีก
อ่าแล้วพี่นัทเจอแกตอนไหน
ตอนตี 2แกมาตอนเที่ยงคืน ตี 2เสร็จเก็บของเสร็จ
อืมอืม
แกนอนในรถตี
อืมอืม
4แกออก หมาเห่าทั้งคืนไม่รู้เรื่องกันเลยเหรอ
โอ้โหหลับไม่รู้เรื่องอยู่แล้วคนนี้
เฮ้ยบ้านผมนี่เก็บเสียงสนิทเลยไม่
นั่นน่ะ
อ๋อเหรอ
ได้ยินเสียงรอบนอกเลย
หมาเห่ายายได้ยินหมาเห่าไหม
ได้ยิน
ไอ้นี่หรือเปล่านี่มอมนำมาเลยเนี่ย
อ้าวเหรอ เฮ้ยอันนี้ทำไมเลอะเทอะขนาดนี้
นี่นะครับโอ
ไอ้
้
นิกกี้
โถน่ะไอ้โถเห่าทั้งคืนเมื่อคืนเนี่ย
โอ้โหนิกกี้มันไปตก
เหรอ
นะครับ
ถังอะไรมาหรือเปล่าเนี่ยทำไมมันเลอะจังเลย
นี่นะครับก็เป็นบรรยากาศนะครับของ
คน คุณไปทำอะไรมา
บริเวณข้างบ้านลุงเต่าทองนะครับ
เขา ไม่มีที่กักตัว นี่เดี๋ยวขาเต็นท์เขาก็มาเอาอีก
อืม
นะครับผมอันนี้นะครับก็เป็นบรรยากาศณตอนนี้นะครับ
อะไรของเขาอีก
ก็อย่าลืมนะครับ
เพราะว่ามาอยู่นี่เขาก็ไม่มีที่กักตัว
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามในช่องต้นฮักด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมดูโฆษณานะครับ
แล้วรถเขามันเล็ก เดี๋ยวเขากลับมาอีก
คลิปนี้นะครับ ก็ขอจบไว้แต่เพียง
โอ้ยทำไมมันเลอะเทอะขนาดนี้เจ้านิกกี้
ไอ้นิกกี้เอาไปสำรวจแล้วมีหนูหรือเปล่าไปดูดิ
เท่านี้นะครับขอจบคลิปนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณนะครับ
แม่น้ำ
และขออนุญาตลงคลิปนะค้รับสวัสดีครับ
โอ ดู นะฮะเลอะเทอะมาก
เอายังไงก็